อย่างที่หลายๆคนถามว่าวันนี้ก็อยากจะมาตอบว่าเป็นเรื่องจริงครับ เราก็ ผมกับน้องนายก็ได้แยกทางกันตอนนี้ครับ ก็เพิ่งได้ย้ายออกมาจากบ้านนะครับ
ผ่านกันมากี่เดือนแล้วคะ
สามเดือนครับ แต่เพิ่งเพิ่งย้ายออกครับ ในในระหว่างสามเดือนนี้ก็พยายามที่จะ ปรับจูน พยายามที่จะคุยแก้ แก้ในเรื่องปัญหาที่ที่มันมีอะครับ ก็ มาถึงวันหนึ่งก็ตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอยกันคนละก้าวครับ
หลายคนสงสัยถึงสาเหตุอะค่ะสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรอะคะพี่
คือต้องบอกว่าเราเราคบกันมาก่อนหน้านี้สามปี แต่งงานกันมาสองปี คบกันเนี่ยก็ ด้วยด้วยความรักนะครับ คือ แต่พอเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกันทุกวัน มันก็จะมีเรื่องของอาจจะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีด้วยช่องว่างระหว่างอายุ คือมันก็หลาย ๆ อย่างที่เราก็ พอมันเกิดปัญหามันเป็นปัญหาที่มันสะสม เราก็พยายามที่จะแก้ไขพูดคุยกัน และสามเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ ก็พยายามนะครับที่ที่จะ คุยกันและแก้ไขปัญหา มันก็ไม่ลงตัวสักทีอ่ะมันก็เลย คุยกันว่าถึงเวลาแล้วว่าคนต้องเอ่อ ถอยกันมาคนละก้าวครับ
แต่ช่วงเวลาสามเดือนที่เราห่างกันนะคะมี มีพยายามที่จะแบบประคับประคองให้มันไป
ปรับจูนกันใหม่
รอดไหมอะคะ
ก็ก็พยายามครับ แต่ว่าก็พยายามแต่ก็ อาจจะด้วยผมทำงานหนักด้วย พอหลังจากโควิดเราก็ ผมเองก็ถ่ายละครสามเรื่อง อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเจอกันเท่าไหร่ครับ แต่ก็พยายามครับก็ถึงอยู่อยู่ที่บ้านอยู่อยู่ด้วยกันก็พยายามที่จะ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม มันไม่ใช่ วันวันดีคืนดีตัดสินใจปุ๊บปั๊บและเลิกกัน มันก็มีช่วงเวลาที่เราต้องปรับจูนเข้าหากัน ก่อนที่เนี่ย สามเดือนผ่านมา มันถึงเป็นข่าวออกมาว่าเอ่อเราได้แยกทางกันนะครับ
ในการตัดสินใจ
คำว่าแยก
ในการตัดสินใจ เรื่องนี้ค่ะ ได้พูดคุยกับน้องนาย น้องนายว่าไงบ้าง กับการตัดสินใจเลือกทางนี้
ก็เป็นการตัดสินใจ ระหว่างเราทั้งคู่แหละครับ
มันเป็นขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ก็ก็มันก็คงหลาย ๆ เรื่องอย่างที่บอกมัน สะสมมาก็ ก็พยายามแล้วอะครับ ก็ต้องบอกใจหายเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอย่างน้องนายมีการโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊กส่วนตัว อืมคนก็
ไปตีความว่าพี่มีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในบางประโยคควรจะตีความแบบไหน
มองว่าเออว่าแบบ
คือน้องนายเขาชอบเขียนในพวกคำที่เขาเอามาคืออย่าไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเลยครับ เพราะว่า เขาจะชอบใช้คำ เอ่อเวลาเขาลงโพสต์ต่างๆอะนะเขาก็จะใช้คำที่แบบที่คนเขาชอบใช้อะครับคำผมเขาเรียกว่าคำอะไรอะคำแบบ
คำคมโพสต์ต่าง
อ่าคำคมคำอะไรประมาณนี้ฮะ
มันมีผลกระทบต่อเราไหมคะสิ่งที่เขาโพสต์เพราะว่าเขาจะพุ่งเป้าว่า
คนเข้าใจผิด
อ๋อ
เฮ้ย
จริงๆผมไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นมากแต่ถ้าถามเรื่องมือที่สามผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่มีแน่นอน
ทั้งสองฝั่งหรือเปล่า
ก็ทั้งสองฝั่งก็ไม่ไม่มีครับคือไม่มีครับอ่าผมอยู่นี่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว หลายๆคนคงรู้จักผมมานานหรืออาจจะเพิ่งมารู้จักผม ตลอดเวลานี้มาที่ผ่านมาผมก็คบกับใคร ผมก็คบคนเดียวไม่เคยคบซ้อน ไม่เคยมีข่าวไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใครเอ่อเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับไม่ไม่มีเรื่องมือที่สามครับ
ๆ การแยกทางในครั้งนี้ค่ะพี่เคลลี่มันเป็นเด็ดขาดแล้วว่าเราจะแยกทางกันไปเลยหรือว่าตั้งหลักเพื่อที่จะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกอะคะ
ในณณวันนี้อะครับก็ได้ตัดสินใจว่าเราแยกทางกันนะครับคือเราอยู่กันแบบพี่เป็นน้องดีกว่าในเมื่อเราปรับจูนเข้าหากันแล้วมันยังจูนเข้าหากันไม่ได้นะครับก็ในในวันนี้ต้องขอพูดว่าเราก็คงต้องใช้ชีวิตแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
การจบกันครั้งเนี้ยจบกันดีไหมหรือว่ามันมีอะไรที่ยังติดค้างในใจกันอยู่ระหว่างเรากับ
อ๋อก็ดีครับก็ได้พูดได้ได้พูดคุยกันก็ก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางก็ได้ไปทานข้าวได้ไปพูดคุยกันนะครับ
น้องนาย
อย่างตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่ก็คือแยกบ้านเลยคือพี่เคลลี่เป็นฝ่ายออกมาหรือว่ายังไง
ครับผมเป็นฝ่ายย้ายออกมาครับ
อย่างที่พี่เคลลี่บอกว่าได้ของของออกจากเรือนหอนี่คือยังไงครับออกเรือนหอก็คือเรา
เรือนหอเอาคือจริงๆบ้านก็เป็นที่ดินของของทางอ่าทางน้องเขาอยู่แล้วแต่ด้วยการสร้างบ้านเราก็ได้ช่วยต่อเติมในการสร้างคือตรงนั้นเราไม่ได้ติดใจอะไรก็คือ <coughs> เราก็ย้ายเราเป็นผู้ชายนะเราก็ย้ายย้ายออกมาข้าวของก็ไม่ได้มีอะไรคือเสื้อผ้ารองเท้าผมครับก็คือของของของเราที่เราใช้ที่คงไม่ให้ไปไปแบบทิ้งไว้รกเกะกะบ้านนะฮะ
สภาพจิตใจของพี่เคลลี่ตอนนี้มันโอเคขึ้นหรือยังคะหรือว่ายังอยู่ในระยะที่ยังทำใจไม่ได้
ก็ก็ลำบากอยู่อะครับใจหายอะครับก็เพิ่งย้ายออกมาก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ก็ทำใจยากอะครับ
หลังจากออกมาจากเรือนหอแล้วค่ะจากบ้านเรือนหอแล้วยังมีโอกาสได้ติดต่อหรือพูดคุยกับน้องนายอยู่บ้างไหมคะ
อ่าได้คุยกับคุณแม่ครับแม่
ทางทางพี่
อย่าง
คือน้องเขาถ่ายละครด้วยช่วงนี้ครับก็เลยไม่
อย่างล่าสุดเหมือนแบบมีมีคำสัมภาษณ์ของคุณแม่ว่าแบบเออแค่งอนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณแม่เขาก็อยากให้ให้ผมหรือน้องน้องนายพูดดีกว่าครับ
แต่คือทำความ เข้าใจกับทางผู้ใหญ่ให้พอ
ครับครับได้คุยตลอดเลยครับ ตลอดที่ที่ผ่านมาที่มีปัญหาที่เราพยายามปรับจูนเข้าหากัน ผมก็ คุยกับคุณแม่เขาทุกวันครับ กลับไปบ้านถ้าเจอคุณแม่ ผมก็จะนั่งคุยกับคุณแม่ก่อนจะออกไป ทำงาน ผมก็จะนั่งนั่งนั่งคุยทุกวันเลยครับ
จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายคนมองว่าจริงๆพี่เคลลี่กับน้องนายก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างหวานแล้วก็น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่ารัก
คือก็ผมจริงจังมากแล้วก็ตั้งใจมากกับการใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้นะครับ และการแต่งงาน คือเราตัดสินใจแต่งงานเราก็อยากจะอยู่กับคนคนนี้ไป ตลอดชีวิตนะครับ ก็ ก็มันก็ยากนะครับ
ช่วงสามช่วงสามเดือนที่ผ่านมามีการย้อนไหมคะย้อนเรื่องย้อนความคิดย้อนความทรงจำดีๆกันไหมคะว่า
แล้ว
มันเกิด
อ๋อก็มีความทรงจำดีๆทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ก็มีอาอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับ มันก็เรื่อง หลายเรื่องนะครับที่ที่ต้อง ที่ผ่านมาที่เรา เราทั้งคู่อะก็ต้องมา มันเป็นการตัดสินใจที่โอ้โหมันมันก็เป็นการตัดสินใจใหญ่อะครับ
แล้วทางน้องนายเองนะคะเราได้มีการสอบถามไหมว่าน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ก็เป็นห่วงเป็นใยตลอดนะครับก็ ก็อย่างที่บอกก็รู้ว่าเขาก็ถ่ายละครอยู่ครับ ก็ได้คุยกับคุณแม่เขาก็เขาถ่ายละครเราก็ไม่อยากไปไปไปรบกวน อ่าน้องเขาครับ
หลังจากนี้พี่เคลลี่วางชีวิตจะยังไงต่อคะจะ move on ต่อไปไหมจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ไหมหรือยังเห็นว่าเขารักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมัน มันมันมันเพิ่ง ย้ายออกมา <laughs> เพิ่งเกิดเหตุมันก็คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยครับคือ คือผมคิดว่าการแต่งงานครั้งเนี้ยคือมันยังโอ้มันยัง ใจหายอยู่อะอย่างที่บอกมัน เราเราตั้งใจมากกะจะมีครอบครัวคือ วางไว้ว่าปีนี้แหละ อาพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ ก็ยากอะยากที่จะมาพูดด้วยครับ
ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะให้รู้สึกดีผ่านในแต่ละวันไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เราก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่ เราสองคนเคยผ่านมาด้วยกันนะครับคือน้องก็เป็นคนน่ารักนะครับคือ เราใช้ชีวิตก็มีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่ครับ อ่าแล้วก็มี เพื่อนฝูงพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังใจให้ให้เราอะครับคือ แล้วก็ครอบครัวเขาด้วยครับครอบครัวคือพ่อแม่เขาน่ารักมากคือที่ผมตัดสินใจครั้งนี้ที่จะแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่ ร่วมกัน คือผมรักพ่อแม่เขามากพ่อแม่เขาเป็นคนดีมาก อ่ารักผมเป็นลูกคนหนึ่งผมนั่งคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับการใช้ชีวิตคู่อ่า ผมก็รู้สึกต้องขอบคุณนะครับที่ เราได้มีโอกาส ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาอะครับ
เสียดายไหมคะเพราะว่าความรักครั้งนี้พี่แบบเต็มที่มาก
ให้เสียดายผมไม่ใช่คำว่าเสียดายอ่ะมันเสียใจ <coughs> คงไม่ได้ใช้คำว่าเสียดายอะครับเพราะว่าไม่มีอะไรน่าเสียดายอะครับคืออย่างที่บอกมันมีเรื่องดีๆมันมีเยอะอะครับ
คุณยังสามารถพบปะเจอหน้าพูดคุยกันได้ไหมคะกับน้องนาย
ได้ได้สิครับ ก็ก่อนที่จะออกมานี่บอกก็ได้ไปคุยกันได้ทานข้าวกัน ก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนะคือถ้าอยู่ต่อไป เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดเดี๋ยวมันคือถอยถอยกันมาก่อนนะครับแล้วก็ ดูซิว่าให้ต่างฝ่ายต่างต่างใช้ชีวิต อยู่คนเดียวก่อนนะครับ คือตอนนี้อย่างที่บอกความรักมันก็คงได้แค่เป็น เป็นพี่เป็นน้องครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันไหม
ไม่ได้จดคือเคยเคยไปเขตแล้วแล้วจะไปจดพอไปคุยแล้วผมก็ไปบอกว่าผมแบบถือสัญชาติอเมริกา เขาก็บอกอุ้ยให้ไปคุยกับสถานทูตก่อนมันเรื่องมันจะยุ่งยากนิดนึง พอจะไปคุยกับสถานทูตแล้วมันก็หลังจากนั้นมันเกิดเรื่องโควิดก็เลยไม่ได้ไปสักทีนี่ขนาดพาสปอร์ตผมหมดอายุผมก็ยังไม่ได้ต่อครับแต่มีความตั้งใจที่จะที่จะจดอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส
ยังเป็นห่วงอะไรน้องเขาไหมคะในวันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูแลเขาแล้ว
ก็ ก็เป็นห่วงก็ ก็หลายเรื่องอะครับคือเรื่องงานเรื่อง การดูแลคือ เอาเป็นว่าอย่างอย่างน้อยเรา เราได้อยู่บ้านเดียวกันแม้เราจะอาจจะห่างกันมาสามเดือนต้องบอกว่านอนคนละห้องกัน แต่เราก็ได้อยู่ อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราก็ได้มีอะไรเราก็ยังพอแบบ อ่ะ เราก็อยู่นะมาคุยได้หรือมีอะไรให้เรา ช่วยเหลือเราก็ช่วยได้เอ่อแต่วันนี้เราได้ออกมาอยู่คนละที่กันแล้วมัน มันก็ คิดอยู่ตลอดเวลาครับ
ตอนตอนนี้
กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างครับพี่เคลลี่
ดีครับก็มีมีแต่คนให้กำลังใจก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ตอนนี้กับตอน ตอนนี้อยู่คนเดียวมีร้องไห้มีเสียน้ำตาบ้างไหมคะ
มันก็ มันก็ต้องมีอะนะมัน มันมันมันก็ต้องมีอะฮะ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่เขาก็ยังให้กำลังใจพี่แล้วก็ทั้งคู่เลยอะค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย อย่าไปคิด ไอ้การที่คนสองคนน่ะต้องมาแยกทางกันมัน มันเป็นเรื่องน่าเสียใจแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ เจ็บทั้งคู่อะครับ ผมก็ไม่อยากให้ บางบางคนที่ไม่ <coughs> ไม่รู้จักเราสองคน ไม่อยากให้ไปคิดไปในแง่ลบหรือไปสนุกกับการคอมเมนต์คำพูดมันมันก็กระทบกระเทือนถึงจิตใจ แค่นี้มันก็เสียใจ มากแล้วครับ แต่ก็ได้กำลังใจเยอะจากก็แฟนๆด้วยก็มัน ก็เพิ่งเป็นข่าวมาสองวันน่ะเนาะ คือก็ จริงๆผมว่าอย่างที่บอกผมก็มึนๆไม่รู้จะพูดอะไร แต่ก็หลายคนก็ถามไงจริงไม่จริงก็ต้องออกมา แจ้งนะครับว่าก็มันก็เหตุการณ์จริงนะครับ
ใช่ไหมครับถามถึงอายุห่าง ยี่สิบสอง ปีมันมีผลกับ
ก็ก็คงมีด้วยแหละคือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับคือคนเรา อายุผมว่า ผมไม่ได้มองตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ผมไปคบกับคนเด็กกว่าไม่ใช่ว่าผมไปมองว่าโอ๊ยผมต้องคบกับเด็ก มันมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฟสคือ โชคชะตาที่ต้องมาเจอกันที่ต้องมาคบกันไม่ได้คิดว่าโอ๊ยผมจะคบกับคนที่อายุน้อยเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งส่วนมากคนที่อายุใกล้เคียงกันเขาก็จะมีแฟนหรือมีลูกแต่งงานกันไปแล้วมันก็ เราก็มีโอกาสที่เจอคนน้อยอะนะเนื่องจากเราก็ทำงาน ที่ผ่านมาผมก็ทำงานเกือบเจ็ดวันมาติดติดกันหลายปี ก็มีโอกาสที่จะเจอเจอคนน้อยอ่ะแล้วคนที่เราเจอในกองถ่ายส่วนมากก็จะเด็กกว่าเรา ถ้าเป็นอายุเท่าเท่าเราก็ส่วนมากจะมี มีครอบครัวไปแล้วครับ แต่ มันมันด้วยทั้งอายุและอาจจะด้วย การใช้ชีวิตที่มันต่างกันอย่างผมก็โตมาจากเมืองนอกเอ่ออาจจะความคิดอะไรหลายๆอย่างที่ที่มัน มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับอันอันนี้ผมไม่ได้มองว่า ไอ้อายุเป็นเป็นหลักมันอย่างที่บอกมันมีปัญหาหลายปัญหาที่มันสะสมมา